สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง BESKONG นะครับผมและวันนี้ก็อยู่กับรายการที่มีชื่อว่า เซตอีหยังวะนี่อันนี้ก็คือ ทำไมคลิปก่อนมันเสียงไม่เหมือนอย่างเงี้ยพี่แบบออกคนละเสียงนะเนี่ยก็คือผมจำไม่ได้นะครับผมว่ามันต้องใช้เสียงแบบไหนนะอันนี้ก็คือ ผมจะมาเล่นเซตที่มีชื่อว่า ยิงเรื่อยๆนะครับผมก็คือยิงล้ม แล้วได้กระสุนเพิ่มนะครับอาจจะเป็นแบบกด skill ยิงยิงอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือผมจะมา test นะครับว่ามันเป็นยังไงนะก็คือลูกซองควงหกนัดนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย ลูกซองควงหกนัดจริงๆนะครับผม เดี๋ยวผมลอง test ให้ดูนะครับผม อันนี้ก็ MP0 นะแต่ว่าไม่ใช้นะคือเดี๋ยวนี้นะครับผม1 2 1 2 1 2ก็ประมาณนี้ครับ6นัดนะก็คือเดี๋ยวตาต่อไปเดี๋ยวผมไปอัด MP40 นะครับผม ก็มาแล้วนะครับผมกับอันที่2นะที่อันที่2ตาที่2ก็คือผมจะอัด MP0 ให้ดูนะแบบเป็นตัวอย่างเฉยนะครับผม แบบบางคนอาจจะใช้ตัวอื่นอย่างเงี้ยแบบยิงปุ๊บล้ม skill รีลูกกระสุนยิงล้ม แล้วก็รีลูกกระสุนยิงต่อก็คือจะเป็นเซตแบบ1 2 1 3อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้า1 4ผมไม่แนะนำนะคือมันเล่นยากนะถ้าเป็นทัตยะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
แต่ว่าถ้าเป็นไอ้ โรเลออนอ่ะอาจจะไหว แล้วตอนนี้ก็มาอยู่กับ map ที่มีชื่อว่าเกาะสวรรค์นะครับผมแล้วตอนนี้ผมก็มากับแฟนผมนะก็คือผมลืมบอกเลยว่าตอนต้นเกมอ่ะผมมากับแฟนนะครับผมและตอนนี้ก็ทำการเป็นไม่ใช่ทำการโดดไปที่เรียบร้อยนะครับผมอะไรคือทำการไม่ใช่ทำการมานะก็ต้องขออภัยนะครับที่
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ไม่ได้อัดนานนะก็คือแบบเลยอะแบบผมจริงๆนะ พอผมจะได้เทคเนี้ยคือผมอัดได้แบบ10-20มั้งคือผมเล่นจนแบบผมแบบ
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
คือแบบมัน พูดยังไงแบบคือมัน drop ลงครับผม ก็คือผมมาไปเล่นไฟแซดมาแล้วฟิล์มคุณตกนะครับ
ได้ปืนแล้ว
อันนี้ก็ขอแบบอยู่ในเกม Free Fire กันนะไฟแซดก็ค่อยเอาไปคลิปหน้านะครับผมตอนนี้ก็เริ่มโดนครับยิงยิงยิง ก็คือรี skill นะแล้วผมยิงไม่ตายนะก็คือผมจริงๆว่าแบบดูแค่ดูในคลิปเนี่ยผมยัง ดูดิยิงไม่โดนอ่ะอันนี้ผมก็ตั้ง ice wall สู้แฟนผมนะครับผม อันนี้ก็ชุบขึ้นมาแล้วก็มีเสียงแมว ขึ้นมาทับกันนะครับผม อันนี้ก็คือผมวิ่งตีได้บอลนะผมนึกว่ามันจะไปได้ ก็คือตอนนี้ก็คือต้องอ้อมเข้าประตูนะครับผม และตอนนี้ก็มาแล้ว กับการยิงคนก็คือใจคือมีคน บุ้งบุ้งยิงไม่โดน ทำการติ๊กแซกหลบ ice wall นี่ข้างหลังยิงนะ ยิงแต่ไม่ตายอันนี้ผมนะครับคือผมยิงแบบอะไรไม่รู้อ่ะ ก็คือเก็บไปหนึ่งครับผมแล้วก็ map ที่ผมเล่นนะครับผมคือ map ธรรมดานะ ไม่ซีเรียสนะครับผมก็คือผมอัดแบบใน rank ผมอัดแบบ10-20 take อะ แบบรวมธรรมดาด้วยนะไม่ใช่แค่แบบนี้นะ คือผมอัดแบบ ผมอัดจนผม ไม่มีเวลาทำอะไรอันนี้ ใครวะนะ ก็ตายไปอีกหนึ่งครับ แล้วก็เวลาที่ทุกคนเห็นใช่ปะแล้วผมก็ skill อ่ะไอ้ ลูกกระสุนผมจะ reload นะครับผมหรือว่าปืนที่เรายิงตายนะผมก็คือเราจะ reload กระสุนเองนะ ก็คืออันนี้ถ้ามีคนยิงกันนะ ยิงยิงยิงเป็นไงยิงเท้าเป็นไง แบบยืนนิ่งๆผมยิงอะผมยิงเท้ามีที่ไหนอะมีที่นี่ครับผมช่อง
Triple kill.
BESKONG มีให้ดูครับยิงเท้า นี่ก็คือมาเก็บของนะครับตั้ง ice wall เก็บของ อัพเป็นลูกซองสองนะก็คือคลิปเนี้ยผมลืมบอกเลยว่าผมจะมาเล่นลูกซองยาวนะครับผม ก็คือลูกซองควงอ่ะคือผมขอเล่นในซีดีกว่านะครับผมก็คือ ผมอ่ะยิงคนไม่ตายจริงนะครับผมก็คือลูกซองควงแบบ ไม่รู้เป็นอาถรรพ์หรือเปล่าผมยิงคนไม่ตายนะแบบจับแล้วตายจับแล้วตายแหละอันนี้ก็คือแฟนผมโดนยิงนะ เขาแฟนผมก็ยิงนะ ยิงนะ ก็คือมันติดสายชาร์จนะผมเข้าสโคปไม่ติดนะ อันนี้ต้องขอกล่าวอภัยด้วยครับผมที่ว่าผมพูดเร็วพูดไม่ชัดหรือว่าไอ้พูดติดโอ่งนี่ครับผม ก็ต้องขอกราบอภัยด้วยครับผมและตอนนี้ก็ มีท้ากับแฟนผมนะแล้วตอนนี้แฟนผมก็โดนนะแบบ โดนยำ กระทืบแล้วตอนนี้ก็มาแล้วครับผมคนหนึ่งเมื่อกี้เขาวิ่งไปหาแฟนผมนะ แล้วตอนนี้แฟนผมก็ยังยื้ออยู่ไม่อยู่นะผม แล้วตอนนี้แฟนผมก็เก็บไปหนึ่ง แล้วผมก็ยิงยิงยิงแล้วผมก็กด skill นะครับผมแล้ว skill ผมก็ไอ้ไม่ใช่ skill สิลูกกระสุนผมก็รีนะผม แล้วตอนนี้ผมก็ตั้งไว้ว่าชุบแฟนผมนะ และตอนนี้ก็จะมีเสียงแมวมันตอนนี้3 2 1มาแล้วครับผมเสียงแมว ก็เก็บของกันไปนะครับผมตอนนี้แฟนผมไม่มียานะแต่ผมอ่ะมี10กล่อง ตอนนี้ก็คือผมทิ้งให้เขานะครับผม5กล่องนะ ก็คือไปฟาร์มต่อ นี่เป็นไงเป็นไงสุภาพบุรุษที่ดีคือต้องฟาร์มของก่อนผู้หญิงนะครับผม อย่าหาไปทำนะครับผมเดี๋ยวโดนด่า ตอนนี้ก็โดนสะกิดนะครับผมตั้งไอ้บอลเป็นหนึ่งทีกับความกับกดโคโน ต้องขออภัยอีกรอบนึงครับผมที่ผมพูดไม่ชัดนะก็คือรีบผมพันครับผมแต่ตอนนี้แฟนอันนี้เพิ่งมาที่ผมเข้านะครับผมแต่ผมกดไม่ติดนะ ก็คือได้ทำการยิงธรรมดาแทน และนี่แฟนผมก็โดนยิงนะครับผมคือเจ็บมากนะเขาก็เจ็บมั้งตอนนี้ผมก็ไปแล้ว วิ่งผายบอลไปยิงเบิ้มเบิ้มตายลูกสุรีผมก็กดทัศยะนะครับผมให้ลูกสุรีนะ แล้วก็เก็บมอตตี้ครับผมคือผมกด2-2นะ แต่กด2-4อ่ะเดี๋ยวมันไม่ได้คลิปนะครับผมเดี๋ยวมันตึงเกินไปแต่ธรรมดาผมยังสู้ใครไม่ได้ทุกคน แบบ ฝีมือผม drop ลงไปเยอะเลยนะก็ต้องขอกราบไปนะครับผมก็คือช่วงนี้ไปติดไฟแซดนะ ก็ตอนนี้ก็มีกำลังคลิปทำคลิปนะครับผมก็คือฟาร์มถึงเวล5นะครับ แล้วผมก็จะไปเปิดไอ้ ทำ
ของอยู่นี่
กุญแจตู้แล้วผมก็จะไปส่งสายไฟทำอาวุธนะครับผมคลิปหน้ามีให้ดูนะครับผมแต่จะไปแยกหลายๆ EP นะครับผมทำตู้ทำอะไรนะ ตอนนี้ก็คือเขางอนนะครับผม เขาบอกว่าขอยาหน่อยเขา ผมก็เลยเก็บไปก่อนแล้วเขาก็งอนผมนะผมก็เลยเก็บคืนโอเค
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมเมื่อกี้ ตอนนี้ก็ ทำการกดล่าไปแล้วครับ ก็ต้องขอกราบอภัยนะครับผมที่ผมภาพไม่ทันอีกแล้วนะ <coughs> ก็คนพากแกจะตายนะครับไม่ได้หายใจนะก็คือพากอย่างเดียวแบบ ไม่เอาอะไรเลยและตอนนี้ครับผมมีคนนะครับผมในบ้านนะ แต่ไม่รู้นะครับว่าเขาอยู่ไหน เมื่อกี้แฟนผมปล่อยโดนไปโดนนะแต่ว่ามันไม่เห็น ผมก็เลยว่าเดี๋ยวไปเอาตัวโดนดีกว่าไม่ใช่ตัวโดนตัวล่า ก็คือตอนเนี้ยผมกับแฟนกำลังหาอยู่นะผมว่าจะอยู่ไหนวะ โอเคผมก็เลยไม่ไปละไม่หาละ ก็ทำการมุ่งไปหาตัวที่เราล่านะครับผมและตอนนี้แฟนผมก็ทำการขี่คอไม่ใช่ขี่คอสิช่างมันเถอะ ตอนนี้ก็คือ นะครับผมนั่นไม่ใช่คนที่เราล่านะครับผมคนที่เราล่าคืออยู่บนบ้านผมแฟนผมยิงไปนะ โอเคครับแฟนผมเก็บไปหนึ่งตัว แล้วก็คือเหลือไอ้คนหน้าหล่อเมื่อกี้นะผม เขายังไม่ตายนะแล้วใครมาฆ่าผมนะผมยิง ดูนะผมยิงนัดละ50นัดละ50อ่ะยิงเจ็บจัด แล้วตอนนี้ก็เชียร์ไปนะแล้วผมเข้าไปยิง ยังไงผมยิงไอ้วอลออกมีที่ไหนผมยิงไอ้วอลออกตอนนี้เก็บของนะครับแล้วก็เดสกีนะ ก็ตั้งไอ้วอลไปครับผมตอนนี้ก็กำลังจะเอาจากไอ้วอลนะครับผมตอนนี้ก็กดอะไรมาส่วนคือ
ไปตรงนั้น
เหยียบหัวแฟนนะมีที่ไหน ตอนนี้ก็คือเขาไปนะครับผม ก็คือเขาไปไหนแล้วไม่รู้นะ ตอนนี้ก็ ทำการด้อมๆมองๆหาเธออยู่นะจ๊ะแต่ว่าแฟนผมอ่ะ เก็บไปอีกแล้วครับผม ก็คือแฟนผมอ่ะแบบไม่รู้มันโหดอะไรตอนนี้ครับ ตอนที่ผมจะอัดคลิปอะคือโคตรโหดแบบอหย่างวะ ผมไม่เข้าใจก็คือเขา6 kill นะผม5 kill ดีจริงๆ ตอนนี้ก็เก็บนะครับผมเก็บการเก็บ airdrop เสร็จเรียบร้อย พักไม่ทันนะครับผมเมื่อกี้เห็นสองควงมาครับผมไม่เล่นครับผมเล่นโคตรกากลูกซองควง และตอนนี้ก็มาทำการอัปเกรดลูกซองควงไม่ใช่ลูกซองควงดิอัปเกรดสองยาให้เป็นลูกซอง3นะครับผมโอเคครับและตอนนี้ก็มีใครอยู่หรือเปล่า โอเคครับมีคนเก็บ airdrop ตรงนั้นนะ ก็ทำการสแวักแก๊กตายหนึ่งครับผมและตอนนี้ก็เสียงมันตัดนะครับผมก็คือผมมารู้ตอนว่าเอ้ยตอนผมเล่นเสียงยังไม่ตัดนะแต่ว่าตอนมาอัดคลิปอะผมมาตัดคลิปเสร็จแบบเอ้า เสียงหาย what the fuck ผมก็เลยขอโทษอภัย ต้องขอโทษคนดูด้วยจริงนะครับผมที่แบบทำให้อรรถรสในการดูมันน้อยลงนะครับผม ก็ต้องขอกล่าวไปด้วยครับผมอันนี้คือ น่าจะเป็นกับโทรศัพท์ผมด้วยมั้งมันชาร์จเล่นนะครับผมแล้วก็แบบมันน้อยด้วยนะ มันก็เลยทำแบบมีอาการกระตุกบ้างแบบมีบั๊กมีอะไรอย่างนี้นะครับผมก็คือต้องขอกล่าวอภัยจริงนะครับผมและตอนนี้ก็โคตรยังฟาร์มมันต่อเขาเหมือนเดิมนะครับผมก็คือฟาร์มเอาอะไรไม่รู้จนมันแบบ15คนแล้วผมยังฟาร์มอยู่ และตอนนี้ก็คือเขาไปฝั่งนั้นนะผมก็เลยไปตามเขา โอเคไปตามก็ได้ แต่ว่าผมอ่ะคือผมเรียกให้เขามาตรงนี้นะ นี่เนี่ยผมเคาะเคาะเคาะผมมาเก็บกระสุน อะไรวะก็คือผมเคาะให้เขาบอกก็คือในสายผมบอกว่าให้เขามานั่งตรงนี้ โอเคก็คือผมอาจจะทำท่าดอกไม้ครับผม ก็คือทำท่าดอกไม้นะครับ แล้วก็คือมีใครไม่รู้นะครับผมมาขัดจังหวะผมนะครับผม ก็คือยิงยิงยิงก็คือเจ็บมากนะแต่ผมยิงไม่ตาย อันนี้ก็คือแฟนผมโดนสวนมานะครับผมก็โดนสวนนะ ผมก็เลยทำการตัดเสียไปยิงเขาแล้วทีหลังก็จำไว้นะครับน้องแล้วคนมีความรักครับน้อง และตอนนี้ก็ กำลังจะไปแล้วครับผมไม่อยู่นะก็คือเมื่อกี้มีคนชุบอยู่นะ แต่ว่าผมอ่ะไม่ได้ดูในแมปเลยผมเพิ่งมาดูตอนมันจะไอ ทำเสร็จนะครับผมก็ต้องขอกล่าวอภัยนะครับผมคนพากย์ก็ใกล้จะตายรอบนึงนะครับคือ ไม่ได้หายใจครับผมและตอนนี้ก็ ทำการวิ่งดุ่มๆไปหาคนอีกแล้ว วิ่งสี่เพื่อน เร็วๆกว่านี้วิ่งให้เร็วกว่านี้แล้ว ไอ EP หน้าผมจะทำเป็นเซตนี้นะครับผมก็คือขอ spoil ไปก่อนเลยว่าเป็นเซตที่แบบวิ่งโคตรไวนะครับผม อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับผมก็คือมันจะออกมา EP ไหนผมก็ไม่รู้นะครับผมอาจจะเป็น3 4หรือ5ก็ไม่รู้นะครับผมก็ต้องดูสถานการณ์ไปก่อนนะ ก็คือผมยิงไปนะแต่ว่าแฟนผมเก็บได้ ผมน่าจะล้านเขาเนาะแต่ว่าผมล้านไม่ทัน และตอนนี้ผมก็จะลงก็ไม่ลงนะครับผม โอเคต้องคือแบบ ไปดูข้างๆก่อนแบบสำรวจพื้นที่ และตอนนี้ก็มาแล้วครับทำการกระโดดอันนี้ก็คือทุกคนดูผมแบบผมนะเมื่อกี้ ก็คือแค่12อ่ะแต่ผมน้อยจัดอ่ะ ผมก็เลยมันก็มีอาการกระตุกบ้างแหละ ไอ้ตัวจับมันแบตมันน้อยนะแล้วก็ชาร์จเล่นด้วย ก็คือผมมาเปิดโหมดสมดุลจะโปรดโหมดเฉยเลยแต่ตอนนี้ก็คือมีคนชุบนะครับผมแฟนผมบอกนะผมก็เลยทิ้งของก่อน โอเค แล้วทีเนี้ย เขามาบอกผมนะว่ามีคนชุบ ผมก็เลยตั้งที่ดีดนะผม ปั๊บทุกคนดูนะ ดีดไปเจออะไรไม่รู้ที่นี่ที่ไหน ใช่สนามรบหรือเปล่าและตอนนี้ก็คือมีคนอยู่บนบ้านนะครับผมคือผมเห็นหัวเขาแล้วล่ะ คือผมก็กำระเบิดไปละแฟนผมก็ยิงให้นะครับผมก็คือสกิดนะวีดบึ้ม ดาวไปหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ทำการทัศยะไปแล้วทำการกระตุกกระตุกต้องขอโทษนะครับผม ยิงติดไอวอลแฟนผมยิงไอ้ระเบิดแล้วจะยิงนี่จนระเบิดไอวอลละลายให้นี่ผมก็ยิงไปครับผมดาวหนึ่งอีกด้านหนึ่งยิงไม่ตายงานวืดอีกด้านหนึ่งครับผมตายไปตายนะครับแต่ผมชนะนะและตอนนี้ผมก็ขอเอาตัวมาพันยากันนะครับผมและตอนนี้ก็ทำการนั่งพันยานะครับผม ที่สุขใจของเราคือที่พันยาที่ปลอดภัยนะครับผมและตอนนี้ก็คือผมอ่ะแฟนผมโดนยิงหรือเปล่าแต่ผมก็นั่งเก็บไอ้ดอกไม่ใช่เก็บไอ้ดอกเก็บของต่อเฉย อันนี้คือแฟนผมจะตายนะผมก็เลยเห็น mark ละก็เลยจะโคบยิงไปไม่โดน เจาะไอ้วอ ไม่โดนอีก แล้วตอนนี้ครับผมมันเขาจะวิ่งมานะยิงไม่โดน ยิงเพื่อนไม่โดนคือผมลากเลยนะคือน้องนะผมอยากให้ดูใหม่นะครับผมเป็นไง เขาวิ่งมาโดนเป้าผมเองนะครับต้องขอโทษคนที่โดนด้วยนะครับผมไม่ได้โปรนะครับผม และตอนนี้เขาก็ตายไปที่เรียบร้อยครับแต่ว่าก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับผม ยิงไปยิงไม่โดน แล้วตอนนี้เขาก็ทำการวิ่งหนีผมนะผมก็ทำการ ทัศยะตามยิงยิงยิงแล้วก็กด scope ยิงดาวครับผม ก็คือกระตุกนะครับผมก็ต้องขอกล่าวอภัยด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ไปที่11 kill ไปที่เรียบร้อยนะครับผม ก็คือมีกุญแจ2คนนะครับผมแต่ไม่ได้เปิด อะไรวะนี้ ไม่ได้เปิดกุญแจนะครับผมมีกุญแจ2คนนะแต่ไม่ได้เปิด นี่ก็ผมมาเอา skill อันนั้นนะครับผม ไอ้นี่ก็คือ มีเท้าแฟนผมนะ ผมก็เลยไม่ช่วยเลยแต่ว่าผมมาโดนก่อนปุ๊บปุ๊บ ไว้อะไรให้แต่ BESKONG โดนทอมสันยิงตายครับผม ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าชายคนนี้โดนทอมสันยิงตายของเกือบครบผมโดนทอมสันยิงตาย แต่ว่าแฟนผมมาเล่นสองควงนะครับผม และตอนนี้เขาก็ทำการหาตู้ไม่เจอนะ นี่เขาก็ชูผมมาแล้วครับเย้ ดีใจจังเลยที่เขาชุบ โอเคครับผมและตอนนี้ผมก็มาแล้วนะผมก็ออกวงมาช่วยเขานะครับผม ทำการออกวง แล้วผมจะกดพุ่งทำไมนะ ตอนที่จะรอให้พุ่งเอง และตอนนี้แฟนผมก็เก็บไปที่8 kill นะครับผม ก็คือ2คนเก็บไป19ตัวครับ และตอนนี้แฟนผมก็โดนดีแล้วครับผมโดนกระทืบนะ ผมทัชเชียไปนะครับผม2รอบ แต่ว่าแฟนผมอ่ะปิดไอ้บอลตรงนี้เลยคือตอนแรกผมมันจะออกไปแหละแต่ว่ามัน นี่ไงผมก็เลยเอาเปลี่ยนปืนนะครับมันคือแผนการนะ มันคือแผนการแบบ genius แล้วตอนนี้แฟนผมก็ down ไปนะแฟนผมบอกว่าให้เปิดไอ้ตั้งไอ้วอลชุบผมก็เลยไม่ชุบดีกว่าถ้าผมชุบแบบคือยังไงผมก็ตายนะครับผม ผมก็เลยที่ไม่ชุบนะครับผม และตอนนี้ผมก็พันยา ก็ต้องขอโทษด้วยครับผมที่ผมไม่ตั้งพันยา ไม่ตั้ง ice wall ชุบนะครับผมและตอนนี้ผมก็ มาเก็บของนะครับผม มาพันยา แล้วก็ไปชุบกันนะก็ต้องขอโทษนะครับโอ้โหดีกันนะครับบีดีๆกันนะครับ ต้องขอโทษด้วยครับผมและตอนนี้ก็ มาแบบ พันยาเก็บของ ผมอยากให้ดูแบบช็อตต่อจากนี้ครับผมคือผมอารมณ์เสียมากตอนผมเล่นอ่ะ ก็คือแบบผมจะรอดอยู่แล้วแต่ผมไม่รอดอ่ะ คือโคตรอารมณ์เสีย อันนี้ก็คือผมวิ่งวิ่งเอาอันนั้นครับผม วิ่งให้แบบเลือดมันเด้งนะ และตอนนี้ผมก็มาทำการเปลี่ยนปืนนะครับผม แล้ว AK ผมหายไปไหนอ่ะจากตอนแรกผมเล่น AK ไม่ใช่เหรอ แต่ผมเนี่ยไปหยิบ SCAR 3เนี่ย แล้วตอนนี้ผมก็ทำการซื้อไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม แต่ยาก็ร่อยหรอเสียเหลือเกินไม่ใช่ยาสิ ที่ซื้อนะครับร่อยหรอจัดอ่ะ ตอนนี้ก็คือเป็นไงก็คือทุกคนดูนะนี่ผมเข้าใจได้นะครับผมก็คือผมกดไม่ได้เพราะว่า ไม่ติด passive นะครับผม แล้วตอนนี้ก็คือทุกคนดูนะมันหาย passive แล้วอ่ะ แต่ว่าผมไปไม่ได้คือ อารมณ์เสียจัดนะครับผม แบบ นิดนึงอ่ะคือถ้าผมกดได้คือผมรอดแล้วนะ ละมั้งผมอาจจะรอดก็ได้ แล้วตอนนี้นะครับผมก็คือเหลือแค่แฟนผมคนเดียวนะครับผมกับอีกสองคนสุดท้ายนะ ก็คืออีกสองคนสุดท้ายเนี่ยก็คือคนละตี้กันนะ เดี๋ยวเขาก็ไปชุบนะครับผม นี่ไงเขาชุบมาแล้วครับผม ตอนนี้ก็กลายเป็นแบบ3-1นะครับผมเออ3-1ถูกแล้ว แล้วตอนนี้แฟนผมก็ไปแล้วครับเขาเห็นคนนะเขาก็เลย ทำการยิงไปที่ ยิงก่อนต้องขอกล่าวอภัยครับที่ผมพูดแบบติดๆขัดนะผมก็เพิ่งไปเที่ยวมานะครับผมเที่ยวสิไม่ใช่เที่ยวนะครับผมก็คือแบบไปดูงานมานะแต่ว่าไม่ถ่ายตอนดูงานนะครับผมไปถ่ายไปตอนแบบกูก็พาไปเที่ยวนะครับผมก็คือไปผาหมออีแดงนะครับผมเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูนะครับผมไม่ใช่รูปสิมันคือคลิปนะครับผมอันนี้คือผมถ่ายมานะ ก็คือผมถ่ายลง story แล้วก็ถ่ายแฟนผมดูนะครับผม และตอนนี้ก็โฟกัสที่เกมนะครับส่วนคลิปก็ให้ปล่อยมันเป็นตามเป็นตามการมานะ และตอนนี้แฟนผมก็ทำการ ดูเชิงกันไปก่อนนะครับผมคือเขาออกไปครับแล้วเขาตายนะแต่คนที่แฟนผมยิงก็ตายแล้วทีนี้ตั้ง ice wall ครับผม แล้วทีเนี้ยคือโดนข้างหลังยิงนะครับผมก็คือ เสียดายนะครับผมที่ไม่ได้ที่หนึ่งก็คือ ของมันน้อยด้วยแหละทรัพยากรมันน้อยนะครับผมก็คือเข้าใจได้นะ และตอนนี้ก็จบคลิปไปเรียบร้อยนะครับผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับต้องขอโทษนะครับบี